ครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะผมจะพูดถึงในส่วนของ เจ้าตัว ฝาปั๊มนะครับ ตัวฝาปั๊มหรือหัวปั๊มนั่นแหละครับ ตัวนี้นะครับผม จะ มันมันเป็นมันก็จะเรียกว่าฝาสูบก็ไม่ผิดนะครับมันมันเป็น ตัวที่จะปิดหัวลูกสูบอีกทีหนึ่ง ส่วนบริษัทผู้ผลิตเขาจะเรียกอะไรนั้นผมไม่ทราบนะครับ ผมเรียกตามหน้าที่การทำงานของมันแล้วกันครับผม ตามหน้าที่การทำงานแล้วก็เรียกตามลักษณะที่มันติดตั้งอยู่กับตัวปั๊มนะครับผม หน้าที่การทำงานของไอ้ตัวนี้นะครับผมก็คือเป็นห้อง ห้อง สำหรับ เพิ่มแรงดันนะครับผม จากแรงดันปกตินะครับผมของน้ำประปาหรือน้ำที่จะดูดเข้ามาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านหัวลูกสูบมาแล้วนะครับผม มาผ่านเช็ควาล์ว ชุดที่หนึ่งชุดที่สองนะครับผม จากนั้น แรงดันที่สะสมนะครับผมจากจากการที่มันได้ผ่านเช็ควาล์วแล้วนะครับ มันก็จะเป็นตัว สร้างแรงดันสูงนั่นเองครับอย่างตัว Imperial นะหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ บาร์ ก็คือตัวนี้แหละครับเป็นตัวที่จะทำให้ กักเก็บแรงดันได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ บาร์นะครับผม ทีนี้ข้อพิจารณาในการเลือกซื้อนะครับผม ออย่างปั๊มตัวที่วางอยู่นั่นนะ ยังเป็นตัวเดียวนะครับที่ผมมีปัญหาเรื่องหาอะไหล่ตัวนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ เคยเอามา ซ่อมกับปั๊มอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่อยู่ ทางด้านนู้นนะครับผม ตัวนั้นนะครับ จะเก็บเข้าลังไปนะครับเพราะว่ายังมีปัญหาอยู่ว่า เจ้าตัวอะไหล่ชิ้นนี้นะครับผม คือมันยังไม่ดีพอนะครับที่หามาได้ อย่างนี้มันก็จะมีปัญหาว่าในการเปลี่ยนไปแล้วมันเครื่องอมันจะฉีดได้ไม่เรียบ ก็คือ อฟังเสียงเครื่องก็จะรู้นะครับเครื่องจะเดินไม่เรียบมันจะสะดุดมีอื้อตึกอื้อตึกตึกอะไรประมาณนี้ครับผมคือฉีดแล้วแรงดันมันจะสะดุด มันต้องฉีดปื๊ดยาวๆด้วยแรงดันที่สม่ำเสมอนะครับ สาเหตุของมันก็คือ เราหาอะไรไม่ได้ก็คือมันจะมีปัญหาในส่วนของ เจ้าตัวบ่านะครับบ่าอยู่ด้านล่าง บ่าหรือผิวด้านข้างกันแล้วแต่แต่แต่ในกรณีของ ตัว Imperial นะครับมันจะอาศัยการเอาเช็ควาล์วนั่งบน บนบ่าเลยนะครับนั่งบนบนบ่าก็คือ อ่ายกตัวอย่างนะครับ อ่าอันนี้ก็คือตัว ตัวเช็ควาล์วของ Imperial นะครับผมจะเอามา อ่า พิจารณาให้ดูหนึ่งตัวนะครับ อของเจ้าตัว Imperial เนี่ย จะใช้ หน้าสัมผัสด้านหน้านะครับหน้าสัมผัสด้านหน้าเนี่ย นั่งอยู่บนบ่า นั่งอยู่บนบ่าสมมติอันนี้เป็นเป็นบ่าที่เรียบนะครับนั่งอยู่บนบ่านี่เลยนะครับเพื่อที่จะทำการ ซีลแรงดันไม่ให้เกิดการย้อนย้อนกลับนะครับผม โดยใช้ตัว poppet valve ด้านในในการปิดไว้นะครับ ลักษณะของมันนะครับผม เดี๋ยวจะขยายความนิดนึงนะครับ ลักษณะของมันนะครับ เมื่อเมื่อมันอยู่ในเบ้านะครับ อันนี้ผมจะเขียนภาพตัดแล้วนะครับผม เขียนภาพตัดอย่างนี้เลย เพื่อให้เข้าใจง่ายนะครับอันนี้อาจจะเป็นรูรูรูออกนะครับผม อ่าเดี๋ยวนะ ถ้าจะให้เข้าใจง่ายก็คิดว่าอันนี้เป็นลูกสูบแล้วให้เป็นรูเข้าแล้วกัน ให้เป็นรูเข้าแล้วกัน ตัวเช็ควาล์วก็ จะมานั่งบนบ่าอย่างนี้นะครับ นั่งบนบ่านี่นะครับนี่ก็คือตัวเช็ควาล์วนะครับ นี่คือนี่คือจุดเช็ควาล์ว ผมจะเขียนอาจจะ ได้ไม่ค่อยเหมือนนะครับ แต่ก็พยายามจะเข้าใจตามนี้นะครับผม อ่า อันนี้ก็จะเป็นสปริงสปริงนะครับผม เจ้าตัว หัวหัวของเช็ควาล์วจะต้องนั่งอยู่กับบ่านี่นะครับ คือไอ้บ่าเนี่ยมันจะต้องมี ความเรียบนะเรียบ นะเรียบแล้วก็เพื่ออะไรเพื่อ อ่ากันเวลาที่น้ำยิงเข้าไปนะครับน้ำถูกกักเก็บในส่วนนี้แล้วนะครับผมจะต้องไม่สามารถที่จะ รั่วผ่านบ่าหน้าบ่าตรงนี้มาได้นะครับผมถ้าเจ้าตัวหัว poppet check valve ปิดดีแล้วนะครับผม ถ้า check valve ปิดดีแล้วมันก็จะไม่มาผ่านหน้า check valve หัว poppet ก็มาไม่ได้ผ่านบ่าวาล์วมาไม่ได้นะครับผม เจ้าตัวผิวเนี่ย ผิวของตัวนี้นะครับผม ก็ควรจะเป็นผิวที่เรียบนะครับผม ควรจะเป็น ผิวที่เรียบนะครับผม หน้านี้นะครับในกรณีที่ ซีลที่หัวบ่าวาล์วแต่บางยี่ห้อนะครับบางยี่ห้อมันก็ ก็จะมีการซีลด้านข้าง ก็มีซีลที่หัวก็มีนะครับผมยกตัวอย่างของซินซาโน่นะครับผม สมมตินะครับสมมติของของของซินซาโน่นะครับที่ที่ผมเคยเห็นของเขานะครับ อ่ามันจะมีหัวบ่าวาล์วแล้วมันก็จะมี O-ring นะครับผม O-ring O-ring ช่วยนะครับผม มันก็จะมี O-ring ช่วยนะครับ จะมี O-ring ช่วย อ่าบางบางบางตัวนะครับมี O-ring ช่วยด้านข้างคือซีลด้านข้างด้วยนะครับผม มี O-ring ช่วยถ้าซีลด้านข้างก็แปลว่าด้านข้างก็ต้องเรียบนะครับผม ด้านข้างนี้ก็จะต้องเรียบ อ่าด้านข้างนี้ก็จะต้องผิวด้านข้างเนี่ยนะครับ ผิวด้านข้างนี้ก็ต้องเรียบแต่ถ้าเกิดว่า มี ถ้าให้เรียบจริงๆนะครับผมคือก็คือต้องผ่านการเจียระไนนะครับผมก็คือ ถ้าเป็นแบบ drawing ที่ที่ที่เราเห็นนะครับมันก็จะมีตัว G กำกับ ก็คือผิวนั้นผ่านการเจียระไนนะครับผม ฉะนั้นตัว บ่านี้หรือตัวเบ้านี้นะครับผมถ้าส่วนไหนใช้งานส่วนนั้นจะต้องเรียบนะครับผมเรียบได้เท่าไหร่ยิ่งดียกตัวอย่างเรียบได้เหมือนหน้ากระจกได้ยิ่งดีนะครับผม อันนี้เป็นสาระมันสำคัญนะครับผมในการที่จะซีลให้อยู่หรือไม่อยู่นะครับ อันนี้เขียนเข้ามาเป็นภาพประกอบคร่าวๆนะครับ ถ้า ตัวนี้บ่าไม่ได้ผิวไม่ได้ยังไงก็ กักเก็บแรงดันไม่อยู่ครับ พอไม่อยู่มันก็จะเกิดปัญหาอย่างที่ผมเจอนะครับผม ส่วน ตรงนี้นะครับถ้ามองตามของจริงคือ ถ้าซีลที่หัวบ่าข้างล่างนี่ก็ต้องเรียบนะครับผมถ้าซีลด้านข้าง เบ้าด้านข้างนี่ก็จะต้องเรียบนะครับผมเบ้าด้านข้างก็จะต้องเรียบ ส่วนนี้ส่วนของลูกสูบนี่ก็เหมือนกันนะครับมันก็จะมีซีลนั่งอยู่ ในส่วนนี้นะครับถ้าซีล ที่บ่าบ่าก็ต้องเรียบซีลที่ด้านข้างด้านข้างเรียบเพราะว่ามันก็จะมีซีลลูกสูบ เวลาลูกสูบ อัดแรงดันเข้าไปนะครับผม น้ำก็จะไม่รั่วออกมาแต่ถ้าน้ำรั่วซึมออกมาได้มันก็จะมาเข้า เข้ามายังส่วนของห้องที่เก็บน้ำมันเครื่องนั่นแหละครับผม มันก็จะผ่านลูกสูบออกกลับไปแล้วก็ไปปนกับน้ำน้ำมันเครื่อง ผลที่ได้ก็คือน้ำมันเครื่องก็จะปนน้ำก็จะเป็นสีขาวขุ่นๆนะครับอันนั้นก็แสดงให้เห็นว่าซีลลูกสูบ เสื่อมสภาพแล้วนะครับผม อันนี้นะครับสัญลักษณ์มาตรฐานมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เริ่มตั้งแต่ผิวหยาบ ผิวที่มองผิวหยาบที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับผม ตรงนี้ก็คือใช้ มือสัมผัสได้รู้เลยว่าหยาบนะครับผมสเต็ปต่อมา มองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับสองดอกนะครับดอกสัญลักษณ์ดอกชีนนะครับผมส่วนอันที่สามเนี่ยอันที่สามนี่คือ ผิวละเอียดมากนะครับผม ร่องเนี่ยมองมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับผมนี่คือเป็นสัญลักษณ์มาตรฐานนะครับคือจริงๆแล้วผิวของเจ้าตัว บ่าเช็ควาล์วหรือเบ้าที่จะใส่ตัวเช็ควาล์วจะต้องเป็นไปได้ตามมาตรฐานตัวนี้เลยนะครับในการ machine ชิ้นงานออกมานะครับผม ตัวนี้ก็เข้าใจว่าเขาคงจะทำการ หล่อฉีดขึ้นรูปมาแล้วก็มาผ่านการแมชชีนทีหนึ่งนะครับ แล้วจึงจึงจะออกมาใช้งานนะครับผม ฉะนั้น นะครับในเรื่องแหล่งของอะไหล่ตัวนี้ผมก็ยังเจอปัญหาอยู่นะครับว่า ยังหา อะไหล่ที่ดียังไม่ได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครได้เจอครับผม dealer เจ้าไหนที่ ที่อะไหล่เขาโอเคนะครับผมก็แนะนำมาใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับผม ผมก็อาจจะได้ติดต่อกลับเข้าไปลองดูว่า ตัว อะไหล่ตัว part ของเขานะดีแค่ไหน ถ้าราคาสมเหตุสมผลนะครับผมก็จะลองซื้อมา เปลี่ยนเจ้าตัวเครื่อง เครื่องที่ยังเหลืออยู่อีกหนึ่งเครื่องตัวนี้ครับลองดู แต่ถ้ามัน ได้สินค้ามายังไงได้ของมายังไงครับจะได้ทำวิดีโอ ทดสอบให้ดูตรงนู้นนะครับว่า มัน ใช้งานได้หรือไม่ได้นะครับผม เอาละ สำหรับ ในส่วนของอ้อเดี๋ยวเสริมนิดนึงนะครับโอลิงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับโอลิงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ในบางคนที่เขาใช้ซินซาโน่นะครับ มันก็จะใส่ไปที่หัวตรงนี้แหละ หัวเช็ควาล์วตรงนี้แหละ บางรุ่นมันก็ใส่ด้านข้างก็จะทำร่องทำปีทำร่องไว้ให้ใส่ O-ring ครับ O-ring เนี่ยคือ อ่าถ้าเป็นงานฉีด ปั๊มอ่างานงานปั๊มฉีดน้ำอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นถ้าไปซื้อของมันเลยมันก็จะเป็น O-ring สำหรับ ใส่กันกับ งานกับน้ำนะครับผมแต่ว่าอย่างผมเนี่ยผมผมเลือกใช้นะคือผมจะใช้กับ งานไอ อ่าผมใช้เป็นซีลไฮดรอลิกเลยนะครับเพราะว่าซีลไฮดรอลิกในข้อดีมันคือรับแรงดันได้สูงและอีกอย่างคือมันกันน้ำมันได้ด้วยนะครับผม ถ้า นอกจากจะใช้กับงานน้ำได้แล้วก็ยังใช้กับงานน้ำมันได้ ในกรณีที่มีการรั่วซึมของ น้ำมัน หล่อลื่นหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีน้ำมันเข้ามาปนในน้ำเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็จะไม่มีปัญหานะครับผมก็ก็ถือว่าได้ประโยชน์สองต่อซึ่งราคาก็ไม่สูงครับมันก็คงไม่ ราคาก็ไม่ได้ต่างกันมาก กับไอ้ เจ้าตัวโอลิงแบบของมันที่กันเฉพาะน้ำอย่างเดียวนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยตัวหนึ่งไม่ไม่กี่สิบบาทหรอกครับตัวเนี้ย ก็คือผมซื้อมาเยอะครับสั่งมานานแล้วครับผม สำหรับ วิดีโอในส่วนของ เรื่องของการพิจารณานะครับผมในการพิจารณานะครับผม ของในส่วนของ ฝาปั๊ม หรือตัวเสื้อเช็ควาล์วนะครับผม ฝาปั๊มหัวปั๊มก็ คงจะมี เนื้อหาสาระนะครับผม เพียงแค่นี้นะครับผม ก็สวัสดีครับผม